รู้ไหมคะว่าวันหยุดที่อเมริกาเนี่ยมีน้อยกว่าที่ไทยค่ะ อย่างปีนี้นะคะ Federal Holidays ที่อเมริกาเนี่ยมีแค่ สิบเอ็ด วันเองนะ ตาม list ที่เห็นนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดเทียบกับที่ไทยนะคะ ก็ถือว่ามีน้อยกว่ามากนะคะ เพราะว่าที่ไทยเนี่ยอย่างปีนี้ก็คือมีวันหยุดตั้ง สิบเก้า วันเลยนะ แล้วนี่ยังไม่รวมวันหยุดที่อาจจะมีแบบประกาศหยุดพิเศษเพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็คือบางช่วงก็มีหยุดยาวด้วย เห็นแล้วก็คืออิจฉามากๆเลยค่ะ อย่างของอเมริกานะคะที่หยุดยาวที่หมายถึงหยุด สาม วันค่ะ ก็คือเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็เป็นวันหยุดนั้นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตกที่วันจันทร์นะคะ ถ้าเกิดใครอยากหยุดยาวก็คือต้องลาเพิ่มเองค่ะ ข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งของวันหยุดที่อเมริกานะคะ ก็คือวันหยุดส่วนใหญ่เนี่ยจะไปตกที่วันจันทร์ค่ะ เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขามีกฎหมายนะคะที่เรียกว่า Uniform Monday Holiday Act นะคะ ก็คือจะให้วันหยุดเนี่ยไปหยุดที่วันจันทร์แทนค่ะ อย่างเช่นสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นวันหยุดวัน Memorial Day นะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะตรงกับวันที่ สามสิบ พฤษภาคมค่ะ แต่จากกฎนี้นะคะ ก็ทำให้วัน Memorial Day ของทุกปีเนี่ยเป็นวันจันทร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมแทนค่ะ อย่างปีนี้เนี่ยก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกวันหยุดเนี่ยจะตกที่วันจันทร์ตลอดนะคะ มันก็จะมีบางอันที่fix วันตลอดนะคะ อย่างเช่น fourth of July อย่างนี้นะคะ ก็คืออย่างตามชื่อเลยค่ะ ก็คือตกวันที่ สี่ กรกฎาคมของทุกปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันอะไรก็คือเป็นวันที่ สี่ กรกฎาคมเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าที่อเมริกาเนี่ยจะมีวันหยุดน้อยกว่าที่ไทยนะคะ แต่เรารู้สึกว่าวันหยุดที่นี่ก็คือเป็นวันหยุดจริงๆนะคะ คนที่นี่เขาใช้วันหยุดกันจริงจังมากเลยค่ะ หยุดก็คือหยุดนะคะ ไม่มีการตามงานนะคะ แต่ถ้าโดนตามงานนะคะ เราไม่ตอบก็ถือว่าไม่ผิดค่ะ เพราะว่ามันเป็นวันหยุดของเรานะคะ แต่อย่างของที่ไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะหยุดยาวนะคะ แต่ก็อาจจะมีmoment โดนตามงานโดนถามนู่นนี่นั่นได้เหมือนกันค่ะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยชอบวันหยุดแบบที่ไทยหรือว่าแบบที่อเมริกามากกว่ากันคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ